โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้านะครับ เรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งแบบเครื่องใส่ไปไว้ให้ในหม้อ ไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ พลาสติกต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ ด้านนอกด้านในแกะออกได้เลยครับ ด้านหน้าแกะออกให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะดูจะได้ดูหัวแก๊สง่ายๆครับ อ่า มาดูการทำงานมอเตอร์ใช้งานได้สองระบบ ไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานก็เสียบให้ถูกสีถูกขั้วครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคลิปที่แบตเตอรี่ใช้แบตสิบสองโวลต์ แดงบวกดำลบ ห้ามสลับขั้วนะครับ ถ้าแบตเตอรี่สลับขั้วช็อตทันที เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไฟบ้านหรือแบตเตอรี่ครับ สวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ตรงกลางคือปิด เคาะมาขวามือตัวนี้เป็นระบบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบโวลต์ mark การกดรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงครับ หมุนมาให้ตรงกัน มอเตอร์ปรับกดเร็วได้ ตรงกลางคือปิด เคาะมาฝั่งนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ กรณีถ้าไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ดึงออกไปเลย ก็ใช้แต่ไฟบ้านอย่างเดียว หมุนมาฝั่งนี้ก็ไม่ทำงาน ก็ยกไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นระบบไฟบ้าน โอเค การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟ ห้ามล้างน้ำเด็ดขาด ชุดมอเตอร์ตัวนี้ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ หม้อก็ยกแล้วก็ดึงออก ล้างเหมือนภาชนะทั่วไปสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย แผ่นปิดหัวต่อแก๊สปิดสนิทครับ อีกตัวหนึ่งหัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ แล้วก็หัวแก๊สเนี่ยใช้ฝอยเหล็กขัดได้กรณีสกปรกนะครับ ถ้าสกปรกควรจะต้องทำความสะอาดอย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีคราบสกปรกที่หัวแก๊ส จะทำให้ความร้อนตกลงได้ แล้วเปลวไฟจะเป็นสีส้มสีแดง ความร้อนจะไหม้ที่หัวแก๊สจะไม่ขึ้นไปที่ก้นหม้อ อ่าวาล์วแรงดันต่ำแบบนี้ ถังใหญ่ก็จะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ครับ แต่ตัวใหญ่หน่อย นี่เน้นเลย ห้ามใช้แรงดันสูง แรงดันต่ำปลอดภัยแล้วก็ประหยัดแก๊สครับ การใช้งานดูช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เห็นไหม เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ก็ไม่ต้องสนใจก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ สีฟ้านิ่งๆเลย มาดู ถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟเปลี่ยนสีทันที ปรับให้ช่องอากาศให้สุดก็ได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ ความแรงไฟในการใช้ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นเลยว่าต้องใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ จำให้ขึ้นใจเลยการทำป๊อปคอร์น ไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนเกินไปไหม้ครับ โอเค